สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนาฬิกา Casio G-Shock ตระกูล MTG นะครับMTG เนี่ยเป็นซีรีส์หนึ่งของ Casio G-Shock นะครับ โดย MTG เนี่ยย่อมาจากคำว่า Metal Twisted G-Shock ซึ่งแปลว่านาฬิกา G-Shock ที่มีการผสมผสานนะครับของโครงสร้างที่เป็นเรซินนะครับตามแบบดั้งเดิมของ G-Shock เนี่ยนะฮะกับวัสดุที่เป็นโลหะ แนวคิดของ MTG ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้นาฬิกาเนี่ยครับมีโครงสร้างที่มีความแข็งแรงนะแล้วก็ดูดีจากชิ้นส่วนที่เป็น stainless steel นะครับแล้วก็มีความเหนียวนะครับสามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีนะแล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วยนะครับจากชิ้นส่วนที่เป็นเรซินนะนอกจากนี้นะครับชิ้นส่วนที่เป็นโลหะของนาฬิกาในซีรีส์ MTG บางรุ่นเนี่ยนะครับยังใช้เทคนิคการขัดเงาแบบ Salas นะครับซึ่งเป็นเทคนิคการขัดเงาแบบเดียวกับที่ใช้ในนาฬิกาหรูนะในหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอนาฬิกาในกลุ่ม MTG นะครับตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะที่ออกวางจำหน่ายในปี 1999 นะครับจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับในช่วงปี 2022-2023 นี้นะครับโดยรุ่นที่ผมนำมาเสนอในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิกาโมเดลแรกนะของรหัสรุ่นนั้นๆนะครับที่ออกวางจำหน่าย ไม่ได้นำเสนอรุ่นย่อยทั้งหมดนะที่มีแบบสีหรือมีลวดลายที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยที่ผมทำคลิปนะครับทาง Casio G-Shock เนี่ยก็มีนาฬิกาในกลุ่ม MTG ออกวางจำหน่าย รวมแล้วมากกว่า 130 โมเดลนะครับนาฬิกาในกลุ่ม MTG ตัวแรกที่ออกวางจำหน่ายนะครับก็จะเริ่มต้นในปี 1999 นะครับโดยใช้รหัสรุ่นคือ GC 2000 โดยนาฬิการุ่นแรกนี้นะครับจะเป็นนาฬิกาแบบอนาล็อกนะแล้วก็เนื่องด้วยที่ MTG เนี่ยคือนาฬิกา Casio G-Shock รุ่นหนึ่งนะครับนาฬิกาจึงถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในการทนต่อการตกกระแทกนะครับตามแบบฉบับของนาฬิกา G-Shock แล้วก็นาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นโลหะนะครับแล้วก็เรซินผสมผสานกันนะครับตามแนวคิดเรื่อง Hybrid Design นะของนาฬิกาตระกูล MTG นะครับและนาฬิการุ่นนี้นะครับก็มีโครงสร้างที่สามารถจะต้านทานสนามแม่เหล็กด้วยนะครับที่จะส่งผลต่อการทำงานของตัวนาฬิกานะถัดมาในปี 2000 นะครับก็จะออกรุ่น MTG 500 นะครับซึ่งจะเป็นนาฬิกากลุ่ม MTG ตัวแรกนะที่ใช้ระบบบอกเวลาทั้งแบบดิจิตอลและอนาล็อก โดยหน้าจอดิจิตอลเนี่ยจะเป็นแบบ .LCD นะครับแล้วก็การออกแบบก็จะดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับในปีเดียวกันก็จะมีรุ่น MTG 110 นะครับซึ่งก็คือรุ่น GC 2000 นะที่ออกขายในปีที่แล้วนั่นเองนะแต่เปลี่ยนรหัสรุ่นมาใช้รหัสที่ขึ้นต้นด้วย MTG นะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าเป็นนาฬิกาในซีรีส์ MTG นะโดยคำว่า Casio ที่อยู่ตรงกลางหน้าปัดนะครับในรุ่น GC 2000 เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนมาใช้คำว่า MTG แทนในรุ่นนี้นะครับโดยรุ่นนี้ก็ยังใช้ตัวเลขรหัสโมดูลนะครับเป็นตัวเดียวกันนะครับก็คือ 1799 แล้วก็มีรุ่น MTG 100 นะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกของ MTG นะที่มีช่องแสดงวันที่บนหน้าปัดนาฬิกานะครับถัดมาในปี 2001 นะครับก็มีรุ่น MTG 510 นะครับแล้วก็ MTG 511 เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อมาจาก MTG 500 นะครับโดยมีกาดที่เป็นโลหะนะครับสำหรับเป็นกันชนด้านหน้าของหน้าปัดนาฬิกานะครับซึ่งจะทำให้นาฬิกามีลุคที่เป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ย MTG 510 เนี่ยยังมีฟังก์ชัน World Time นะครับแล้วก็สามารถจะบันทึกหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปในตัวนาฬิกาได้อีกด้วยนะอีกรุ่นที่ออกวางขายในปีนี้นะครับก็คือ MTG 120 นะครับโดย MTG รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบ Full Metal แล้วนะซึ่งจะต่างจาก MTG ในรุ่นก่อนๆนะครับที่จะมีบางชิ้นส่วนที่เป็นเรซินนะครับแล้วก็รุ่นนี้มีการ์ดกันชนโลหะที่ด้านหน้าด้วยนะครับมีช่องแสดงวันที่ที่ตำแหน่ง4นาฬิกานะแล้วก็มีการใช้แสง backlight แบบ Electroluminescent แล้วนะครับอีกรุ่นที่เป็นสไตล์แบบ Full Metal นะครับก็คือ MTG 501 นะครับแต่รุ่นนี้ไม่ได้เป็นโลหะทั้งเรือนนะครับคือสายที่ใช้จะเป็นโลหะร่วมกับเรซินที่ทำสีเงินนะครับให้ดูเหมือนโลหะนะแล้วก็การบอกเวลาก็จะเป็นแบบดิจิตอลผสมกับอนาล็อกมีฟังก์ชัน World Time นะครับมีแสง backlight แบบ EL นะครับหรือ Electroluminescent ในปี 2002 นะครับมีออกขายทั้งหมด 6 รุ่นหลักๆนะครับโดย 2 รุ่นแรกเนี่ยก็คือตัว MTG 502 แล้วก็ MTG 512 นะครับใช้รหัสโมดูลเดียวกันก็คือรหัส 2713 นะฮะมีการใช้แสงหน้าจอเป็น LED นะครับที่ให้แสงสว่างในช่วง Ultraviolet นะซึ่งเป็นแบบ Neon Illuminator นะโดยเมื่อกดเปิดแสงนี่จะทำให้ตัว marker ของตัวนาฬิกานะครับดูลอยเด่นขึ้นมาจากตัวหน้าปัด ถัดมาคือรุ่น MTG 700 รุ่นนี้เป็นนาฬิกากลุ่ม MTG ตัวแรกนะครับที่แสดงผลเป็นแบบดิจิตอลโดยโครงสร้างของตัวนาฬิกาเป็นโลหะร่วมกับเรซินที่เสริมความแข็งแรงด้วยไฟเบอร์นะก็ทำให้ได้นาฬิกาที่มีความบางลงนะครับแต่ยังคงความแข็งแรงนะซึ่งก็ถือเป็นการพัฒนาทางด้านวัสดุอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของนาฬิกา Casio G-Shock นะครับในปีเดียวกันนะครับมีรุ่น MTG 520 นะครับตัวนี้ใช้รหัสโมดูลคือ 2713 นะครับซึ่งก็เป็นรหัสเครื่องเดียวกับรุ่น MTG 502 แล้วก็ MTG 512 เพียงแต่ว่ามีการปรับกรอบแล้วก็สายใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนคำว่า G-Shock ที่อยู่บนหน้าปัดของตัวนาฬิกานะครับเป็นโลโก้ G-Shock ที่เป็นตัว G นะครับเหมือนกับรุ่น MTG 700 ถัดมาคือรุ่น MTG 530 นะครับตัวกรอบสายของรุ่นนี้เนี่ยก็ใช้ดีไซน์เหมือนกับ MTG 520 เลยนะครับแต่ใช้รหัสเครื่องเป็น 2339 นะรุ่นนี้ถูกจัดเป็นนาฬิกากลุ่ม Precious Heart Selection นะครับหรือเป็นนาฬิกาที่แนะนำให้มอบกับคนพิเศษนะโดยสังเกตได้จากรหัสรุ่นด้านหลังสุดของตัวนาฬิกานะครับจะลงท้ายคำว่า LV นะที่จะเหมือนกับนาฬิกาที่อยู่ในกลุ่ม Lover Collection นะครับที่รหัสนาฬิกาเนี่ยมันจะลงท้ายด้วย LV นาฬิกาที่เป็น Lover Collection เนี่ยเขาจะขายเป็นคู่นะครับก็คือจะมีนาฬิกา Casio G-Shock เรือนหนึ่งนะครับและอีกเรือนหนึ่งก็จะเป็น Baby G อ่ะนะโดยกรอบสายของตัว MTG 520 นี่นะครับจะเป็นโลหะร่วมกับชิ้นส่วนที่เป็นเรซินนะครับโดยชิ้นส่วนที่เป็นเรซินเนี่ยก็จะทำเป็นสีเงินเงินนะให้มันกลมกลืนไปกับสีของโลหะถัดมาคือรุ่น MTG 900 นะครับใช้รหัสโมดูลคือ 2639 นะตัวเรือนนาฬิการุ่นนี้เนี่ยใช้เครื่องเดียวกับนาฬิกา Casio G-Shock รุ่น GW 520 นะครับซึ่งเป็นนาฬิกาที่อยู่ในกลุ่ม The G นะครับดังนั้นนาฬิการุ่นนี้จึงมีระบบทับโซล่านะครับมีระบบ Wave Ceptor นะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกาในตระกูล The G นะครับแล้วก็สายเป็นโลหะนะครับกรอบก็จะเป็นโลหะร่วมกับชิ้นส่วนที่เป็นเรซินในปี 2003 นะครับมีนาฬิกาออกวางจำหน่ายอยู่ 2 รุ่นนะครับก็คือ MTG 910 แล้วก็ MTG 920 ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยนะครับหน้าตาการออกแบบนะกรอบสายเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับรุ่น MTG 900 ด้วยนะครับที่ออกวางจำหน่ายในปีที่แล้วนะโดยรุ่น MTG 910เนี่ยนะครับใช้โมดูลเครื่องเดียวกับรุ่น MTG 900 นะครับก็คือรหัสรุ่น 2639 แต่รุ่น MTG 920 นะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ 2689 นะครับรหัสเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นโมดูลอีกรุ่นนะครับที่ใช้มากในนาฬิกาตระกูล The G นะครับคือจะมีใช้อยู่ในรุ่น GW 300 GW 500 นะครับ GW 510 GW 700 นะครับโดยนาฬิการุ่น MTG 910 DJ เนี่ยแล้วก็ MTG 920 DJ 2 ตัวนี้นะครับอยู่ในคอลเลกชัน Black Frost ด้วยนะซึ่งโทนสีนาฬิกาจะใช้เป็นโทนสีดำนะครับแล้วก็มีการเคลือบผิวชิ้นส่วนที่เป็นสแตนเลสนะครับด้วยการทำ Ion Plating นะก็ทำให้ผิวโลหะเนี่ยมีความสามารถในการทนต่อรอยขีดข่วนได้มากขึ้นนะครับในปี 2004 นะครับออกขาย 1 รุ่นนะครับก็คือ MTG 512 รุ่นนี้ใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ 2713 นะครับซึ่งก็เป็นรหัสเครื่องรุ่นเดียวกับที่ใช้ในนาฬิกา MTG กลุ่ม 500 ในบางตัวนะครับที่ออกขายในปีก่อนหน้านี้นะนาฬิการุ่นนี้อยู่ในซีรีส์ Spring Collection ในปี 2004 ด้วยนะครับคือตัวนาฬิกาเนี่ยออกวางขายในช่วงฤดูใบไม้ผลิในปี 2004 นะครับก็ใช้ธีมสีของนาฬิกาเนี่ยเป็นโทนสีฟ้านะครับซึ่งสื่อถึงความหวังนะแล้วก็การเติบโตอย่างแข็งแรงในฤดูใบไม้ผลินะครับในปีถัดมาเนี่ยมีออกขาย 2 รุ่นนะครับคือ MTG 940 แล้วก็ MTG 950 ตัวรุ่น MTG 940 เนี่ยใช้รหัสโมดูลเครื่องเดียวกับ MTG 900 แล้วก็ MTG 910 นะครับโดยรุ่น MTG 940 เนี่ยอยู่ใน Collection Black Frost เหมือนกันนะครับกับรุ่นที่ออกขายเมื่อปีที่แล้วเลยนะโดยชิ้นส่วนโลหะเนี่ยจะถูกเคลือบผิวด้วยกระบวนการ Ion Plating นะครับก็ทำให้ผิวมันมีความสามารถในการต้านทานการเกิดรอยขีดข่วนได้ดีขึ้นนะแล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยใช้โทนสีดำน้ำเงินนะครับสำหรับรุ่น MTG 950 ที่ออกขายในปีเดียวกันนี้นะครับก็อยู่ใน Collection Black Frost เหมือนกันเพียงแต่ว่าใช้รหัสโมดูลเครื่องเป็น 2819 นะครับรหัสรุ่นนี้มีใช้อยู่ในนาฬิกาตระกูล The G ด้วยเหมือนกันนะครับก็คือรุ่น GW 700 กับ GW 900 อาจจะเรียกได้ว่านาฬิกากลุ่ม 900 เนี่ยก็เหมือนกับเป็น The G เวอร์ชันที่ตัวเรือนแล้วก็สายนะครับเน้นการใช้วัสดุที่เป็นโลหะ แล้วก็มีบางรุ่นที่มีการเคลือบด้วยกระบวนการ Ion Plating ด้วยนะครับก็ทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยดูมีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับแล้วก็ปรับเลขรหัสรุ่นนะครับที่นำหน้าเนี่ยมาใช้เป็นคำว่า MTG นะเพื่อให้ดูแตกต่างไปจากนาฬิกาตระกูล The G นะครับที่มีรหัสรุ่นขึ้นต้นด้วย GW นะก็ถือได้ว่าในช่วงปี 2002 ถึง 2005 นะครับนาฬิกากลุ่ม MTG เนี้ยได้รับอิทธิพลมาจากนาฬิกากลุ่ม The G นะที่มีความนิยมสูงอย่างมากในยุคนั้นนะครับในปี 2007 ถึงปี 2009 นะครับก็ออกจำหน่ายรุ่น MTG 1000 นะฮะ MTG 1500 แล้วก็ MTG 1100 นะครับโดยรุ่น MTG 1000 เนี่ยเป็นนาฬิกาอนาล็อกนะครับที่มีระบบทับโซล่าแล้วก็มีระบบปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุแบบ Multiband 5 นะครับมีฟังก์ชันจับเวลาที่มีความละเอียด1/20 วินาทีนะแล้วก็มีการใช้ระบบมอเตอร์แบบ 5 ตัวนะครับในการขยับเข็มนาฬิกานะเพื่อบอกเวลาแล้วก็ข้อมูลต่างๆบนหน้าปัดนาฬิกา กรอบสายใช้วัสดุเป็นสแตนเลสนะครับร่วมกับเรซินนะคือได้ทั้งความแข็งแรงจากเหล็กอะนะแล้วก็น้ำหนักเบาจากตัวเรซินนะครับสำหรับรุ่น MTG 1500 ที่ออกขายในปี 2008 นะครับเป็นนาฬิการะบบอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับมีการออกแบบใช้แนวคิดแบบ hybrid design นะซึ่งก็เป็นแนวคิดหลักของนาฬิกาในตระกูล MTG อยู่แล้วนะครับโดยกรอบสายเนี่ยใช้วัสดุที่เป็นสแตนเลสนะครับที่ให้ความแข็งแรงแล้วก็ใช้เรซินนะครับที่มีน้ำหนักเบานะมาผสมผสานกันนะครับแล้วก็รุ่นนี้มีฟังก์ชันจับเวลานะครับที่มีความละเอียดถึง1/100 วินาที ในปี 2009 นะครับมีรุ่น MTG 1100 นะก็ใช้ระบบ Tough Solar นะครับแล้วก็ระบบปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุแบบ Multiband 5 นะครับมีฟังก์ชันจับเวลาแบบ1/100 วินาทีนะครับโดยความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือตัวหน้าปัดนะจะเป็นแบบ 2 ชั้นนะครับโดยชั้นบนเนี่ยจะเป็นแผ่นพลาสติกใสที่มีการพิมพ์ลายเป็นตารางลงไปนะครับทำให้หน้าปัดเนี่ยดูแบบมีมิติมากขึ้นในปี 2011 นะครับได้ออกจำหน่ายรุ่น MTG 1200 นะครับอันนี้ใช้ระบบ Tough Movement นะครับ Tough Solar แล้วก็มีระบบปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุนะครับกรอบสายเนี่ยดีไซน์ในรูปแบบเดียวกับที่ใช้ในรุ่น MTG 1100 นะที่ออกขายในปี 2009 เลยนะครับแต่ใช้รหัสโมดูลเนี่ยเป็น 5040 นะถัดมาในปี 2012 นะครับออกขายรุ่น MTG M900 นะครับโดยดีไซน์ของตัวนาฬิกาเป็นแบบเดียวกับนาฬิกา MTG ตระกูล 900 นะที่ขายในปีก่อนๆนะครับแต่รุ่นนี้ใช้เลขรหัสรุ่นเป็น M900 นะครับโดยตัว M เนี่ยก็จะสื่อถึงว่าตัวนาฬิกาเนี่ยนะครับใช้ระบบปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุที่ปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบแบบ Multiband 6 แทนระบบเดิมที่เป็น Wave Ceptor นะแล้วก็ใช้รหัสโมดูลเป็น 3406 นะครับรุ่นนี้เหมือนเป็นรุ่น reborn เลยนะแล้วก็เป็นรุ่นส่งท้ายของนาฬิกาในกลุ่ม MTG 900 ด้วยนะครับโดยตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็คือปี 2023 เนี่ยนาฬิกาในกลุ่ม MTG ก็ไม่มีนาฬิกาที่เป็นระบบดิจิตอลแบบ 100% อีกแล้วนะครับแต่จะเน้นไปทำนาฬิกาเป็นระบบอนาล็อกนะครับหรืออนาล็อกผสมดิจิตอลนะซึ่งอาจจะเป็นนาฬิกาที่มีความต้องการสูงแล้วก็อาจจะดูมีความเป็นพรีเมียมมากกว่านะครับถัดมาในปี 2013 นะครับก็ออกขายรุ่น MTG S 1000D นะซึ่งนำโครงสร้างแบบ core guard เข้ามาใช้กับตัวนาฬิการุ่นนี้นะครับแล้วก็ถือเป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งนะครับจากโครงสร้างลอยตัวแบบอิสระที่ทาง Casio G-Shock คิดค้นขึ้นมาแล้วก็นำมาใช้สำหรับต้านทานการตกกระแทกในนาฬิกา Casio G-Shock ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับโครงสร้างแบบ core guard เนี้ยนะตัวกรอบสแตนเลสด้านหน้าแล้วก็ฝาหลังจะถูกยึดติดกันด้วยสกรูทั้ง 4 มุมเลยนะครับทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะแล้วก็มีวัสดุที่ดูดซับแรงกระแทกนะครับอัลฟาเจลนะซึ่งเป็นเจลซิลิโคนนะครับเสริมอยู่ภายในตัวโครงสร้างของตัวนาฬิกานะครับเพื่อลดแรงกระแทกที่จะส่งไปถึงตัวเครื่องนาฬิกาด้านในกรอบสายจะเป็นแบบสแตนเลสนะครับที่ขัดแบบ hairline นะแล้วก็มีการขัดเงาแบบ salas นะครับทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยดูมีความเป็นพรีเมียมมากขึ้นเลยในปี 2015 นะครับ ทาง Casio G-Shock เนี่ยก็ออกจำหน่ายรุ่น MTG G 1000 นะครับ รุ่นนี้ใช้โครงสร้างแบบ core guard เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีดีไซน์โดยรวมเนี่ยเหมือนกับรุ่น MTG S 1000D เลยนะครับ ที่ออกขายในปี 2013 นะแต่จะเสริมด้วยระบบการปรับตั้งเวลาอัตโนมัติผ่านดาวเทียมนะครับหรือแบบ GPS ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ทาง Casio เนี่ยคิดค้นขึ้นมาแล้วก็นำมาใช้ในตัวนาฬิการุ่นพรีเมียมของทาง Casio G-Shock นะครับในปี 2018 ถึง 2022 นะครับ ทาง Casio G-Shock ก็ออกขายรุ่น MTG B1000 นะฮะ B2000 แล้วก็ B3000 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้นำเทคโนโลยีบลูทูธนะครับเข้ามาใช้ในตัวนาฬิกากลุ่ม MTG นะครับทำให้นาฬิกาเนี่ยสามารถจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะผ่าน Casio Watches App นะครับตัวโครงสร้างของนาฬิการุ่น MTG B1000 เนี่ยยังคงใช้โครงสร้างแบบ core guard นะครับใช้วัสดุเรซินที่เสริมความแข็งแรงด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะเป็นเคสของตัวเรือนนาฬิกานะครับเพื่อให้โครงสร้างมีความแข็งแรงมากขึ้น และนี่ก็เป็นครั้งแรกของนาฬิกาในกลุ่ม MTG นะครับที่ได้ใช้สายนาฬิกาที่เป็นแบบยูรีเทนนะทำให้การสวมใส่เนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยดูดซับแรงกระแทกจากการใช้งานด้วยนะครับขอบของชิ้นส่วนโลหะต่างๆ ก็จะมีการขัดเงาอย่างดีนะครับ กระจกหน้าก็เป็น sapphire นะครับก็ทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีสำหรับรุ่น MTG B2000 นะครับก็ใช้โครงสร้างแบบ Dual Core Guard นะครับซึ่งประกอบไปด้วยโครงตัวเรือนนาฬิกาแบบชิ้นเดียวนะครับหรือ monocoque อยู่ด้านในนะครับแล้วก็ด้านนอกเป็นเคสโลหะที่ได้รับการขัดผิวตามมาตรฐานแบบ MTG นะครับในปี 2022 เนี่ยก็ได้ออกจำหน่ายนาฬิการุ่น MTG B3000 นะครับซึ่งยังคงใช้โครงสร้างแบบ Dual Core Guard นะแล้วก็ใช้เคสด้านในที่เป็นวัสดุเรซินเสริมความแข็งแรงด้วยคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็มีเคสด้านนอกเป็นโลหะเช่นเดียวกับรุ่นก่อนหน้านะครับจากการปรับปรุงการออกแบบโครงสร้างของตัวนาฬิกา MTG รุ่นใหม่อันนี้นะครับก็ทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมีความหนาที่ลดลงเหลือเพียง 12.1 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นนาฬิกา Casio G-Shock ตระกูล MTG นะในรุ่นต่างๆที่ทาง Casio เนี่ยผลิตแล้วก็ออกขายมาตั้งแต่ปี 1999 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือปี 2023 นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้หลายๆคนได้รู้จักกับนาฬิกาตระกูล MTG มากขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นนาฬิกาที่ยึดการออกแบบตามแนวคิด Hybrid Design นะครับที่นำเอาวัสดุที่เป็นโลหะเนี่ยเข้ามาผสมผสานกับชิ้นส่วนนาฬิกาที่เป็นเรซินนะครับก็ทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ